ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีจะเป็นช่วงฤดูการจับกุ้งของชุมชนชายฝั่งทะเลอันดามันค่ะ ซึ่งทำให้ หก เดือนนี้เราจะสามารถหาซื้อกุ้งที่รสชาติหวานแล้วก็เนื้อแน่นได้ไม่ยากนะคะ วันนี้นักข่าวพลเมืองศูนย์สร้างจิตสำนึกนิเวศวิทยาจะพาเราไปดูวิธีการวางอวนดักกุ้งของชาวประมงพื้นบ้านที่จังหวัดกระบี่พร้อมๆกับไปฟังเสียงของพวกเขาเรื่องความกังวลถึงความเปลี่ยนแปลงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หากว่ามีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินค่ะ
เช้ามืดของทุกวัน บังซาดกับจะซะจะออกทะเลไปจับกุ้ง โดยการวางอวนบริเวณช่องแหลมหิน ซึ่งอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านแหลมหินอีกหลายครอบครัว รวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ มาวางอวนกุ้งบริเวณนี้ด้วย โดยในช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลจับกุ้ง และสามารถจับกุ้งได้จนถึงประมาณเดือนพฤศจิกายน
เรือวางอวนกุ้งตั้งนั้นเลยครับ
ประมาณกี่ลำได้
ประมาณสี่ห้าสิบลำครับ
แล้วก็ช่วงนี้ที่มันมากๆเขากี่ลำเลยค่ะ
ที่มากที่สุดเลยครับ ตกประมาณร้อยกว่าลำครับ
เป็นเป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนตำบลตลิ่งชันมากครับ
เอ่อใส่บังถึงชอบวางอวนกุ้งอะค่ะ
อ๋อ ไม่ ผมก็ไม่มีส่วนกับตำในเรียนอย่างเดียว นี่สมบูรณ์มากเลยครับ
ใส่มีมีอะไรมั่งที่บอกว่าสมบูรณ์เนี่ย
ปลา ยังดุกปลาเลยครับปูอะไร
หากวันไหนสามารถจับกุ้งได้มาก ชาวบ้านแหลมหินก็จะวางอวนและเก็บอวนหลายครั้งตลอดทั้งวัน แพในหมู่บ้านก็คึกคักเช่นกัน โดยในช่วงนี้มีกุ้งเป็นพระเอก พื้นที่ชายฝั่งทะเลบ้านแหลมหิน ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ เป็นแหล่งวางอวนดักกุ้งสำคัญของคนในชุมชน และที่นี้ยังถูกกำหนดเป็นพื้นที่เป้าหมายของโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหิน ซึ่งจะมีการขนส่งถ่านหินจากต่างประเทศ และหากมีการสร้างท่าเรือเกิดขึ้นในพื้นที่ทะเลหน้าบ้านแหลมหิน ชาวบ้านมีความกังวลว่าพวกเขาอาจจะต้องสูญเสียแหล่งทำกินและพื้นที่ชุมชน
หม้อข้าวอยู่ในเลบนทางนั้นเนี่ย อะไรเรียกกันอยู่ในเลตรงนี้ไม่เขาไม่เจมีว่าส่วนยางอะไรป่าอะไรไม่มี ก็อาชีพในเล แต่ต้องว่างได้มาเลยเสียอร่อยหน่อยๆแล้ว ไม่ให้สร้างนี่ปรึกเขาไม่ให้นี่ไม่ได้การ ตุวิตีต่างเลย เพราะว่าที่เรามาหากิน รู้เลยว่าเรานี่อยู่อายุวันนี้เลยเสียสิบเลยแต่ว่าลูกหลานต่อไป ได้หากินโตเพราะว่าไม่มีความรู้นะยังเด็กไม่มีความรู้ได้หากินอาชีพในลี เห็นดูเด็กนักเรียนมอข้าวก็อยู่ตรงนั้นตั้งปีตั้งนักเรียนอยู่ตรงนั้นตั้งปีก็มาจบเลย ตัดอนาคตเด็ก อาชีพคนตามนี้หมดเลยมันมา ค่ะว่าตอนนี้มาหมด ตีเรามาเมื่อจริงๆที่เราวางอวนที่เขาวางอวนนั้น ตีเรือที่วิ่งมาที่บุกมานะ นั่นก็รองก็ให้เป็นพลังงานอื่น
ทุกวันนี้ จังหวัดกระบี่ใช้ไฟฟ้าประมาณ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ แต่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เกินใช้ ประมาณสี่เท่าตัว หรือประมาณ สี่ร้อย เมกะวัตต์ โดยใช้เชื้อเพลิงน้ำมันเตา ตลอดจนน้ำเสียและของเสียจากโรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม หากจำเป็นต้องผลิตไฟฟ้าเพิ่ม คนกระบี่ขอเลือกใช้เชื้อเพลิงที่ไม่ทำลายชีวิตและสิ่งแวดล้อม นักข่าวพลเมือง ศูนย์สร้างจิตสำนึกนิเวศวิทยา รายงาน
ความคืบหน้าโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่ ตอนนี้รัฐบาลได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการไตรภาคีค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ตัวแทนประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้มีการจัดสรรพลังงานที่เหมาะสมต่อการผลิตไฟฟ้าค่ะ โดยเครือข่ายปกป้องอันดามันจากถ่านหินเสนอว่าให้มีการศึกษาเชิงปฏิบัติการเพื่อใช้พลังงานทางเลือกคุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวแบบนี้กับนักข่าวพลเมืองมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้นะคะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ